คุณผู้ฟังคะมาติดตามความคืบหน้าของโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สี่กันหน่อยค่ะล่าสุดนะคะเมื่อวันที่สามเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยคณะกรรมการบริหารได้เห็นชอบราคาอ้างอิงในการประกันรายได้ตามชนิดยางแล้วก็อัตราค่าชดเชยรายได้สำหรับสองเดือนก็คือเดือนตุลาคมและพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วค่ะ
ค่ะ
และเมื่อวันที่ห้าเมษายนเนี่ยคณะกรรมการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.เขาก็ได้มีการเห็นชอบให้ธนาคารเนี่ยดำเนินโครงการดังกล่าวแล้วด้วยโดยขั้นตอนหลังจากนี้เนี่ยธกส.ก็จะมีการดำเนินการโอนเงินไปยังเกษตรกรชาวสวนยางทั่วประเทศทันทีเมื่อการยางแห่งประเทศไทยมีการจัดส่งข้อมูลขึ้นทะเบียนพร้อมพื้นที่เพาะปลูกยางของเกษตรกรเนี่ยมาให้ธกส.เรียบร้อยแล้วซึ่งทางด้านของการยางแห่งประเทศไทยเองก็จะได้ระบุข้อมูลเบื้องต้นว่ามีเกษตรกรได้ประโยชน์จากโครงการนี้ไปแล้วเนี่ยประมาณล้านหกหมื่นรายค่ะขออภัยค่ะล้านหกแสนรายนะคะซึ่งเป็นผู้ที่ได้ขึ้นทะเบียนแล้วก็แจ้งข้อมูลพื้นที่ปลูกยางกับการยางแห่งประเทศไทยเมื่อวันที่สามสิบมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าพื้นที่เพาะปลูกซึ่งเป็นสวนยางอายุเจ็ดปีขึ้นไปประมาณสิบแปดล้านกว่าไร่ค่ะแล้วก็ทางด้านของธกส.เองก็ยังได้มีการรายงานถึงความคืบหน้าโครงการเกี่ยวกับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวสองโครงการด้วยกันล่าสุดค่ะมีการโอนเงินเข้าบัญชีผู้ปลูกข้าวแล้วนะคะอยู่ที่ หก หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ดจุดสี่เจ็ด ล้านบาทค่ะซึ่งก็จะประกอบไปด้วยโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี หกห้าทับหกหก นะคะเมื่อวันที่ห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมาค่ะโดยเงินชดเชยส่วนต่างราคาเนี่ยตามโครงการแล้วเนี่ยยี่สิบห้างวดนะคะเป็นเงินอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อยหกสิบห้าจุดสี่เจ็ด ล้านบาทค่ะแล้วก็มีเกษตรกรได้ประโยชน์ไปแล้วเนี่ย สองล้านหกแสนสามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ครัวเรือนส่วนโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการข้าวและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี หกห้าทับหกหก หรือว่าโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะเยอะอัปเดตไว้เมื่อวันที่ห้าเมษายนเนี่ยจ่ายเงินช่วยเหลือสะสมแล้วนะคะอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันสี่สิบหก ล้านบาทค่ะมีเกษตรกรได้ประโยชน์ไปแล้วเนี่ย สี่ล้านหกแสนสี่หมื่นหกพันหกร้อยสี่สิบ ครัวเรือนค่ะ